ไม่รู้ว่าหลังอาบเสร็จแล้วลาเต้จะหล่อไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอฟ ซี รู้สึกว่าจะเป่านานไปนิดนึง ขอหลับแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี
กรนดังจะตายลาเต้เบาๆหน่อย
เร็วๆหน่อยสิป้าป้า เอฟ ซี รอลาเต้อยู่นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วลาเต้ หล่อไหมคะ เอฟ ซี